Action.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็พบกับคุณครูกิฟต์นะคะ กับหน่วยการเรียนรู้บ้านแสนสุขนะคะ เรื่อง ความหมายและประโยชน์ของบ้านค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่ผ่อนคลาย เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในครอบครัวนะคะ บ้านยังเป็นที่พักพิงนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ ประโยชน์ของบ้านนะคะ บ้านเป็นที่ที่เราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เช่น การรับประทานอาหารร่วมกัน การนอนหลับพักผ่อน การอาบน้ำ การขับถ่าย การเล่น การทำงานบ้านต่างๆนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านนะคะก็ยังมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันแสงแดด ป้องกันลม ฝนนะคะ และยังป้องกันสัตว์ร้ายต่างๆได้ด้วยนะคะ และป้องกันคนแปลกหน้าด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ประโยชน์ของบ้าน บ้านเรามีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูกิฟก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ